มาดูอีเห็น หลังจาก ย้ายที่อากาศมันร้อนข้างบนบ้าน ลงมาข้างล่าง โอ้โห ดูเขา สบายมากเลยดูสิ อืมไม่งั้นเขา เหนื่อยหอบมาก ดู พอมาอยู่ข้างล่างแล้ว ลงบ้านแล้ว อารมณ์เขา ดูสิทุกคน ตาแป๋วเลยดีขึ้นมากเลย อืม โอ้โหมันร้อนมากเลยช่วงนี้ไม่ไหว ใช่ไหม ก็ต้องมี เอาลงข้างล่างเขาไม่ไหวมันร้อนจัด ลงใต้ถุน ฮะ อืม ก็มีน้ำ มีข้าวผัด มาทิ้งไว้ให้ ดูเขานอนดิ เอามือ หลบมุม <laughs> ดูฟันเขาขึ้นเต็มเสาแล้ว อยู่นี่เขาก็จะได้เห็นหมาเห็นไก่มันดูตีนเขา ร้อนจน ร้อนจนน้ำมูกออกอะครับ มันร้อนจัด ข้างบนบ้าน พัดลมก็เอาไม่อยู่ ดูตีนเขาทุกคน อืม เดี๋ยวก็ดีขึ้นแต่เต็ม เล็บเขานี่ตัดไม่ได้ครับเนี่ย เขาไม่ให้ตัดเล็บ ตัวนี้สายป่า ก็อาจจะตื่นที่ใหม่หน่อย ตื่นที่ใหม่นิดนึง ไหนขอจับตีนหน่อย อืม จับตัวนี้หน่อยได้ไหมเนี่ย ตัวนี้หน่อยได้ไหม หน่อยได้ไหมอืม อืม ดูดูดู เดี๋ยวค่อยก็ เขาโดนลมเย็นๆเดี๋ยวเขาก็จะหลับ หลับเคลิ้ม นี่หลังจากผมเช็ดตัวไปให้ละ อากาศมันร้อน หลับ ก็จะปิดแสงให้เขานิดนึง เขา จะได้เห็น เขาเรียกอะไร เห็นไก่เห็นหมาอยู่ข้างล่างมั่ง อืม ขอจับหน่อย จับหน่อยได้ไหม จับหน่อยได้ไหมอืม ตีนนุ่มๆ เขาก็จะนอน เริ่มละ ได้ที่แล้วแสดงว่าอารมณ์เขา เย็นขึ้นละ เพราะวันนี้อากาศร้อนมาก ผมต้องเอาลงล่างเลย ไม่งั้นเขา อยู่ไม่เป็นสุข พัดลมก็ไม่อยู่ มันอบ ก็จะเอาลง อยู่ตรงนี้ แต่ไม่ให้อยู่กับถึงพื้น ไม่งั้น หมัด หมัดหมามันมี ผมก็พ่นยาไปอยู่ แต่มันก็จะมีขึ้นอยู่ ก็ให้มันอยู่สูงหน่อยนะ ให้เขาอารมณ์ดีก่อน หลังจากเช็ดตัวไปละ ยังหอบอยู่ เดี๋ยวพอได้ที่ เดี๋ยวเขาก็จะหลับแล้วครับ แล้วได้เห็นไก่มั่ง อยู่นี่ก็จะได้ดูไก่มั่ง ดู ไก่มันมา เยี่ยมแถวนี้มั่ง หมาเหมือ ได้ยินเสียงธรรมชาติเต็มๆมองป่ามองเขา จะมีไก่มาให้เห็นอยู่ อยู่ตรงฟองรีดบัวนี่แหละ จะให้เขาอยู่ตรงเนี้ย ก็จะได้มองไปเห็น วิวบ้าง วิวธรรมชาติบ้าง อยู่บนบ้านมานาน ก็จะได้เห็น ได้สูดกลิ่นไอธรรมชาติเต็มที่ของเขา อืม เสียงนกเขากุ๊ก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 นอนฟังเขา อาจจะมีแมงหวี่ตอมหน่อย อยู่นี่ ก็ดูอาการเขาก่อน แมงหวี่เขาจะมาตอม กวนเขาไหม ถ้ามากวนก็ต้องหาวิธีป้องกัน นุ่ม ไม่ได้วิ่งในป่ามันเลยมันเลยไม่ด้าน ดูกรงเล็บเขาดิ แหลมมาก เริ่มเคลิ้มแล้วครับทุกคน เคลิ้ม เริ่มเคลิ้มจะหลับละ จับหน่อยได้ไหม ตัวนี้ ตัวนี้สายป่าอุ้มไม่ได้ เลยจะเล่นได้ ดูฟันไง ฟันเขานี่ แหลมคมมาก งับมานี่ นี่เลย งับมานี่เลย ขาด พักหลังต้องใส่ถุงมือแล้วผม จับจมูกหน่อยดิ นานู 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 จับจมูกเล่น มือไม่ได้นะงับกับ จ้องอยู่ จ้องอยู่ จ้องอยู่อย่าเผลอแล้วกัน จ้องอยู่อย่าเผลอแล้วกัน จักจี้เลย แสดงว่าเริ่มเคลิ้มแล้วครับ ตาเริ่มสวนแล้ว เดี๋ยวตาเป็น ทำนี่หน่อยนะ <laughs> ทำนี่หน่อยเลย เขา ไป ไปทำงานแล้ว เดี๋ยวเย็นค่อย ขึ้นบ้าน แล้วกัน ดูดูดูเขานอน สี่ตีนมาอยู่ตรงนี้หมดแล้ว ขอจับมือหน่อย จับมือหน่อย อารมณ์โชยแล้ว มือหน่อย ไป ไปแล้วนะ